สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Devilgamer นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Line Rangers Season2 อีกเช่นเคยนะครับ ก็หลังจากที่ผมเปิดกาชาไปนะครับ สำหรับเดือนเมษนะครับ ก็ ได้ตัวที่แบบก็ไม่ขอ spoil กันนะไปติดตามชมได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับสำหรับคลิปที่ผ่านมานะแล้วเดี๋ยวก็วันนี้ก็จะมาเคลียร์ stage ที่เป็น stage พิเศษนะครับสำหรับที่อัพใหม่นี้นะซึ่งเป็น stage ลานนาฬิกาอะไรที่หมุนย้อนกลับหรือว่า backward clockwork นะครับ ซึ่งในครั้งนี้ผมก็จะเคลียร์ในแบบเร็วเคลียร์ให้มันเร็วไม่ให้มันยืดเยื้อมากนะครับ แบบ ตีแล้วก็อัดป้อมเลยประมาณนี้นะเดี๋ยวก็มาดู step กันแล้วกันครับ แล้วก็มาดูตัวที่ใช้นะ ที่ใช้หลักๆแน่ๆครับต้องมีตัวชนครับที่ cooldown reload ไวๆนะเน้นไวเข้าว่านะครับต้องเร็วๆนะแล้วก็ต้องเดิน super fast ด้วยนะครับ เร็วมากพูดง่ายๆนะฮะ แล้วอย่างอื่นก็ไม่ค่อยจำเป็นนะฮะขอมาเดินไวออกมาเข้าว่านะครับแต่ที่นี้ผมขอเลือกเป็น red บาวนะหรือถ้าเพื่อนๆที่แบบมีไอ้บาวนักสืบนะฮะ super master แล้วก็เอามาใช้แทนกันได้นะครับไอตัวสายโล่ยิ่งดีเลยนะครับ ตัวที่เล่นต่อมาก็จะเป็นตัวสาย splash นะครับเรดรูทคาร่านะครับคือเน้นตัวสาย splash ด้วยครับแล้วก็เน้นตัวที่มี skill นะเป็น skill เมฆพิษครับที่แบบโจมตีหมู่นะ หรือเพื่อนๆแบบมีตัวอื่นที่เป็นสายพิษก็เอามาใช้แทนกันได้นะครับ skill เดียวกันเหมือนกันนะครับ มันมีอีกประมาณ2-3ตัวครับที่ มี skill นี้นะ แล้วก็ต่อมาผมใช้เป็นนี่นะตัวนี้ยังไม่รีวิวนะแต่ก็จะรีวิวนะตัวนี้ skill ก็จะเป็นเหมือนในนั่นนะไอเอสเวิร์หุ่นยนต์นะ8ดาวนะ damage ก็แรงอยู่นะฮะแต่รัศมีในการใช้ skill มันน้อยไหมมันน้อยกว่าหุ่นยนต์เยอะนะแต่ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับเอามาใช้ได้นะที่จะฆ่ามอนให้เร็วขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย คือเน้นแต่ตัวที่มี skill เข้าว่านะ ก็เพื่อนๆก็เอาตัวสาย splash เอามาแทนก็ได้นะครับแต่จะผ่านหรือไม่ผ่านก็อยู่ที่เทคนิคกันแต่ละคนนะแต่ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะโอเคแล้วต่อมาผมก็เล่นเบนี่นะตัวนี้ยังไม่ได้อีโวนะกะจะอีโวตอนที่รีวิวนะ ก็เลยเก็บไว้ก่อนครับบับบี้วิดโคนี่ถ้าอัพแล้วมันจะ cooldown ช้านะครับก็เลยแบบทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะใช้แบบไม่มี skill ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ เพราะ attack ตั้งเกือบ 40,000 นะครับถือว่าแรงนะแล้วก็เคลื่อนไหวเร็วแล้วก็โจมตีเร็วมาก ก็เอามาเป็นสาย splash แทนไอตัวแกะได้นะครับแกะ master นะแล้วต่อมาตัวนี้ครับจำเป็นครับที่จะให้ผ่านเร็วๆนะ เพราะมันเป็นสายโจมตีที่แบบมีความแรงในการโจมตีที่สูงมากครับก็ถือว่าสูงนะครับตัวหนึ่งนะนี่นะสำหรับเวล105นี่ก็มีโจมตีพลังโจมตีถึง 90,000 นะครับเกือบแสนนะฮะถือว่าแบบค่อนข้างโหดนะครับแล้วก็บวกที่เขาถ้าเขาใช้ skill ติดยิ่งจะโหดเข้าไปใหญ่นะครับ skill เขาคูณ2เท่านะอยู่นานได้ถึง28วินะครับโดนที่แน่คือตายแน่ๆเนี่ยเน้นนะครับเน้นตัวนี้นะต้องมีนะครับ หรือจะใช้เป็นในตัวแบ็กวิดคนนี่ก็ได้นะครับที่ evo แล้วนะนี่ฮะ skill เหมือนกันนะครับ ใช้แทนกันได้นะครับ แต่ถ้าอัพก็ต้องแบบอัพให้มันได้แบบ สูงๆหน่อยนะครับพลังโจมตีสูงๆหน่อยมันแบบ ถ้าอัพไปแค่เวล100อะไรอย่างเงี้ยนะมันอาจจะไม่ค่อย work ที่ควรอะไรอย่างเงี้ย คือแบบพลังโจมตีมันจะสู้ไม่ได้นะเพราะนี่มันเป็นสาย splash ไงฮะและนี่เป็นสายโจมตีนะพลังมันจะสู้กันไม่ได้นะสองตัวนี้นะ แล้วเดี๋ยวก็มาดูทีม2นะครับทีม B นะ จำเป็นนะครับถ้าไม่มีไม่ได้นะครับ ที่แน่ๆครับต้องมีรอนนะครับ สีดาวนะครับเป็นตัวที่ตอนก่อนผมเห็นว่ามันไม่ค่อยสำคัญนะแต่ตอนนี้ถือว่าค่อนข้างสำคัญนะครับ ควรที่จะเก็บไว้นะครับ ตัวรอนนะครับ skill เขาจะเหมือนในตัวนี้นะแต่รู้สึกว่า skill 2ตัวนี้มันจะใช้ทับกันได้นะครับมันก็จะคูณเข้าไปอีกมั้งนะ ความรู้สึกนะฮะอันนี้แค่คูณ2ใช่ไหมฮะ แต่ใช้กับคู่กับมูลชุดดำนี่นะน่าจะเป็นคูณ5ครับอันนี้คูณ3อะไรอย่างงี้นะแต่รู้สึกว่า2ตัวนี้ถ้ามันใช้ skill ติดทั้งคู่เนี่ย damage แรงมากครับน่าจะประมาณนั้นน่าจะทับกันได้จริงๆครับก็คือต้องมีนะ ส่วนข้างหลังนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นครับเอามาเก็บเวลนะแล้วก็ตรงนี้ก็ฮิวเพื่อนครับ แต่ก็ไม่ค่อย มีประโยชน์เท่าไหร่นะเพราะมันแบบ มอนมันโจมตีแรงนะโดยมอนโจมตีก็ตายไปแล้วไม่ต้องทันฮิวอะไรอย่างงี้อยากจะมาอัพมูลนะให้เป็น super master นะตอนนี้ก็น่าจะได้แล้วเนี่ย อัพไปก่อนนะครับก่อนที่จะไปเล่นกันนะครับโอเค ก็ที่ไปเปิดกาชามาก็ได้มานะไอตัวมูล5ดาวนะก็เลยมาเอามาอัพมาเลยแล้วก็ขาดตัวนึงครับก็เอากบแดงเนี่ยนะอัพมาเลยฮะเขียดหาครับเสียเวลาครับ5ดาวอัพไปเลยครับผมไม่ได้ใช้กบแดง6ดาวนะครับเก็บไว้นะเอาไปอัพตัวที่แบบน่าใช้มากกว่านี้นะผมไม่ได้เก็บไอ้กบเขียวไว้เลยนะก็เลยเวลไม่ได้ด้วยนะเอาไว้นี่นะ ไอ้4ดาวที่อัพเป็น master แล้วนะมาอัพ นี่ได้พอดีเลย อัพไปเลยแล้วกันนะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวหาใหม่ แต่เปลืองเงินหน่อยฮะ ตันพอดีฮะ ตันเสร็จแล้วก็มาอีโวฮะ เอ้ยไก่ วัตถุดิบไม่พอ ลืมดูไปด้วย <laughs> อดอัพเป็น super master ก็โอ้เซ็งตายเลยเนี่ย น่องไก่ไม่พออ่ะใครก็ได้บริจาคน่องไก่หน่อยหรือว่าไปซื้อปากซอยได้ปะเนี่ย ผมใช้แทนกันโอ้ตายแล้ว ไก่มันหาจากไหนเนี่ยผมไม่เคยหาเลยเนี่ย รู้สึกว่าน่าจะ drop อยู่ด่านล่างๆครับไม่ด่านไหนไม่รู้เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ด่านนี้อ่ะ โหมันไม่ได้นะวันนี้ผมว่าน่าจะไม่ได้แน่เลยนะ นี่ไงโอกาสสุ่มมันก็ยาก มาเก็บไก่ก่อน วันนี้น่าจะไม่ทัน ไม่ได้อีโวแน่เลยครับ โอ้ จะเอาไก่เอาเฟรนช์ฟรายมาให้ทำไมเนี่ย คือมันจะอีโวทีโห มันเอาวัตถุดิบยากๆมา ที่แบบอยู่ใน stage แรกๆมาให้แบบ มาให้เราแบบผสมนะ นี่ได้มาแล้วหนึ่งอันครับ แทนที่จะใช้วัตถุดิบหลังๆหน่อยนะแม่งเอาวัตถุดิบด่านหนึ่งมาให้ผสมเนี่ย เป็นในสูตรผสมไมเรนเจอร์6ดาวเนี่ยแย่มากเลยไอเนี่ย มีโอกาสแค่ครั้งเดียวมั้งเนี่ยด่านอื่นน่าจะหาไม่ได้แล้วหรือเปล่าวัตถุดิบนี้จะหาได้แค่แบบด่าน2ด่านนะเพราะเขาปรับใหม่ด้วยช่วงนี้นะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องอัพเลยนะเดี๋ยวก็ช่างไปฮะเดี๋ยวเข้าไป หาไปร้านนอกอัพไปทีกัน เฮ้ยได้เว้ย ฟลุกว่ะ master แน่ๆ super master แต่ถามว่าจะแบบ buff แรงขึ้นหรือเปล่าผมว่าก็น่าจะเท่าเดิมหรือเปล่าเนี่ยไอ้ buff นี้มันคือมันจะอยู่ที่ความแรงของ Ranger ของตัวนั้นนะที่ติด skill นะมากกว่านะครับผมคือแบบไม่ได้ไปอยู่ที่ไอ้ moon นี่นะไม่เกี่ยวหรือเปล่านะผมว่าน่าเป็นงั้นนะคือเราจะ up ให้มันแบบ เรียกออกมาได้เร็วขึ้นเนี่ยเป็น super master นะ คนอื่นผมว่าคนอื่นน่าจะมีไปนานแล้วนะแต่ผมมาเพิ่งมาเก็บได้นะ เก็บยากเหลือเกินกว่าจะได้ นี่ครับ up ครับ ได้ออกคลิปแล้วครับ super master แน่ๆครับ เดี๋ยวก็เอาไอ้ตัวที่แบบเวลเต็มแล้วมา up นะฮะเพราะกบเขียวผมไม่ได้เก็บไว้นะครับมันเปลืองช่องในการเก็บนะฮะเกะกะนะก็เลยขายหมดนะผสมกัน จะได้มี super master เรียบร้อยครับ สุดยอด ได้ออกกล้องแล้วครับ super master ครับแบ็กมูน นะครับ โอเคก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะ ต้องมีตัวนี้ครับจะเป็น super master ก็ดีครับจะเรียกออกมาไวนะ สองตัวนี้ต้องมีแน่ๆครับเอามาช่วยกัน เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวหลักในนะฮะ ทีมหลักนะพูดผิดโอเคอย่าให้ชาร์จทีครับเสียเวลามันค่อนข้างนานแล้วนะครับ เอ้ากดผิดกดถูกแล้ว ก็ได้เวลาครับช่วงนี้นะมาเคลียร์กันในด่าน5ก่อนนะครับก็เป็นเทคนิคในการเคลียร์เร็วนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่าครับอาจจะมีพลาดนะ เอาแล้วกันนะครับด่าน5ครับ backward clockwork นะ เอาแล้วไม่เป็นทีมนี้นะครับพี่ มาถึงก็ผิดทีมเลยนะไม่จะไหวได้ไงเนี่ยแล้วจะบอกว่าทำไวอยู่แบบเนี้ย จะแบบจะเคลียร์แบบไวเนี่ย มาถึงก็ กดผิดทีมนะตอนแรก นะตอนแรกเราก็เรียกไปก่อนครับสักระยะหนึ่งครับ เอาทำไอ้ ตัวนะผมตายไปนะ ตอนนี้มันจะไม่ไหวนะครับเนี่ย คือตอนแรกผมเสียหลักไปหน่อยนะครับ นี่ครับแล้วก็จังหวะที่เราฟีดไปนะครับแล้วก็เรียกไอ้ตัวนี้มานะครับ โอเคครั้งนี้ไม่ไหวนะครับ ครั้งนี้จะเฟลไปหน่อยนะครับ แต่ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปเล่นอีกรอบนึงให้ดูแล้วกันนะครับมันจะไวกว่านี้นะครับแต่ผมไม่ได้จับเวลานะครับว่า แต่ก็รู้ว่าไวนะ ไวกว่าครั้งแรกที่ผมอัดเยอะนะครับ ครั้งแรกที่ผมแบบเคลียร์อันนั้นคือครั้งแรกจริงๆนะครับที่แบบ ผ่านนะครับที่อัพลงคลิปไปตั้งแต่ที่ออกใหม่ๆรู้สึกเหมือนว่ามันเอาทีมสำรองผมมาขึ้นข้างหน้านะ นั่นไง ผมต้องไปเซตค่าในนี่นะโอเค save ไป มาเคลียร์ด่าน5ใหม่ครับ เมื่อกี้จะ fail ไปนิดนึงครับแต่ก็ยังถือว่าไวอยู่นะครับคือ step ต้องดีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะบอกใหม่แล้วกันนะครับในครั้งนี้นะ เพื่อนเราไม่ต้องก็ได้ครับเก็บไว้นะเอาไว้ใน PVP นะ มาถึงอัพแร่ไปหน่อยหนึ่งก็ได้ครับแต่ถ้าเพื่อนมีแร่เยอะแล้วนะก็ไม่ต้องอัพนะ มาถึงก็เอา <laughs> เรียกไออลิสนะ ล็อกเกอร์อลิสมาก่อนนะครับเพื่อทำ damage ในการโจมตีป้อมนะครับ แต่ถ้าเพื่อนที่แบบมี Ranger ที่โหดกว่านี้นะก็จะเคลียร์ได้ไวกว่าผมนะ มันก็อยู่ที่แบบ Ranger ของเพื่อนๆเลยฮะ นี่แล้วมาถึงก็พัดไปเลยครับ พัดไปนะครับสังเกตนะครับอย่าให้ ไปถึงก็ freeze นะครับอย่าให้ศัตรูนะครับ มัน monster นะตีป้อมเราได้นะครับ เพราะตีป้อมได้นะครับมันจะเป็นอมตะอยู่ช่วงนะครับทำให้เสียเวลานะครับ สังเกตนะครับถ้า แบบ freeze เราหายนะครับแล้วก็กดนั่นเลยนะ กด อมตะเลยนะครับหรือว่าฮิวนะ อย่าให้ตัวชนเราตายนะครับ ต้องรีบกดก่อนนะครับแล้วก็ยิงป้อมไปนะครับ นี่นะฮะ คือระหว่างที่เราแบบ freeze หรือว่าแบบ ไปอมตะอยู่นะครับแล้วก็ต้องสลับทีมนะครับเอาทีมที่ผมบอกแล้วทีม buff นะครับ2ตัวออกมาชนนะเอามา buff นะ เพิ่ม damage นะครับในการ ฆ่าศัตรูนะฆ่ามอน นี่ครับ เรียบร้อยครับง่ายมากเลยฮะถ้าแบบ step นี้นะ ก็มาต่อกัน Backward Clockwork 6 นะฮะ ด่านนี้ครับตอนแรกที่ออกมาครับผมมองว่าโคตรยากเลยฮะ ยากมากครับ ตอนนี้ก็ยังถือว่าค่อนข้างยากอยู่นะครับ เพราะตอนนี้จำได้ว่าไอ้อลิสนะฮะ มันหมดไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมคูณ2นะครับ Attack คูณ2นะตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้วนะซึ่งแบบพลังก็ไม่ได้ถือว่าโหดนะครับ สำหรับเดือนที่ผ่านมานะ เดือนที่ผ่านมาจำได้ว่าอัดป้อมไม่แรงมากเลยนะ นิดเดียวป้อมแตกนะ แต่ตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้วนะเราก็ต้องถ่วงเวลาเรียกแป๊บหนึ่งนะให้ Ranger เราได้สักพักหนึ่งนะ แล้วก็ freeze ไปนะครับ เอ้ยไม่ freeze พูดผิดเลย พายุไปนะครับ นี่นะแล้วก็สลับทีมนะครับ เราเรียกแค่2ตัวนี้ก็พอครับไอตัวฮิวนะ ส่วนตัวอื่นก็ไม่ค่อยจำเป็นนะครับ โอเค นี่นะครับดันป้อมนะ แค่นี้นะครับบอสก็ตายแล้วนะครับ บอสตายแล้วเราก็เหลือแค่ป้อมนะครับ ถ้ากลัวมันยังไม่หมดนะครับแล้วก็ยิงนั่นไปนะเก็บไว้นะครับเก็บไว้ตอนสุดท้ายนะครับเพื่อแบบยื้อเวลานะครับ เนี่ยครับแค่นี้ก็เหลือก็ โอเค ก็ผ่านแล้วครับ easy มากครับ รวดเร็วเลยนะครับ ก็ทำให้เราไม่ต้องไปยื้อไปยื้อกันมาครับมันช้านะครับไม่ทันใจนะครับ มีตัวระดับผมนี่ก็ไม่ถือว่าโหดนะครับ Ranger นะ ก็กลางๆนะครับสำหรับพวกนี้ก็เป็น Ranger สายฟรีเป็นหลักนะครับส่วนมากนะ มีเพียงที่ ไอ้พวกนี้ก็ยังเก็บเลเวลอยู่นะครับไอ้2ตัวนี้นะไอ้ Floating Bar กับไอ้หุ่นยนต์นะเก็บเลเวลอยู่ก็ยังไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเก่งเลยอะกากๆนะครับ ก็จะมีแค่ทีมหลักนะฮะ ที่เป็นสาย โจมตีไกลนะฮะแล้วก็สาย splash 3ตัวสายโจมตี1ตัวนะ ที่เป็นตัวที่ทำ damage นะแค่นี้นะ อีกแล้วนะอยู่ระหว่างตรงกลางโอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับน่า พอแค่นี้ครับน่าจะเป็นแนวทางกับเพื่อนๆในการเล่นได้นะครับขอให้แบบเพื่อนๆโชคดีในการเล่นเกมนะแล้วขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะ อย่าไปคิดที่จะโกงอะไรมากเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะ เล่นเองภูมิใจกว่าเยอะนะครับ ก็ จะว่าไปแล้วผมก็ยังไม่เล่นไปเล่นด่านใหม่เลยนะ ค่าทางด่านใหม่จะยากครับก็เลยทิ้งไว้ยาวเลยนะครับ รอแบบอัปเกรด Ranger เก่งๆกว่านี้แล้วค่อยไปเคลียร์นะ ก็ยังไงคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ได้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ